สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่ FC ทุกท่านนะครับ สวัสดีไปยัง FC เดินไกลด้วยนะครับอยู่ช่องพลายศิริคุณพลายของเรานี่ อยู่กับขนุนมงคลของเรา กับจีตุ้ยนุ้ยนะครับนี่ เช้านี้ต้องพาลงกินน้ำก่อนนะครับนี่ กินน้ำกินท่าก่อน วันหนึ่งกินน้ำสองเวลานะครับนี่เช้าเย็น สองเวลา ชีวิต ช้างเน้นป่า เกี่ยวกับ ธรรมชาติใช่ไหมตุ้ยนุ้ยพอทิพย์เอ้ย พอทิพย์ ยาของเรานะครับนี่ พอเพียงครับพอเพียงเพียงพอสำหรับ ช้างทั้งห้าเชือกของเรานะครับนี่พอทิพย์ดีสวยกันเร็ว เทพเอ้ย พอทิพย์ เทพเอ้ย เตรียมพร้อมสำหรับฤดูกาล ในการเพาะปลูกเพื่ออะไรนะครับ ปลูกหญ้าให้เพียงพอ เราต้องช่วยเหลือตัวเองให้มากที่สุดนะ เท่าที่จะทำได้นะครับ เท่าที่กำลังที่เรามีนะครับคิดให้มากๆคิดการ ดูรอยงานนี่ หัดกับต้นอะไรอีกต้นตะเบงหมดนี่ขนุน โอ้ลองลอยใช้กำลังแล้วลองลอยดู สร้างความคุ้นเคย กับกบปลูนะครับนี่ เคยใช้แต่ไม้กันสั่นนะครับนี่ อันนี้คาดหัวนะครับคาดหัว ของเราอดทนสมบูรณ์เท่านี้ ถึงจะพิการทางสายตา มีปัญหาทางสายตา แต่กินดีอยู่ดีก็โอเคเลยนะครับนี่ไม่ใช่ปัญหา สุขภาพที่ดี มีใช้ที่เวลาซึ่ง มองเห็นได้ชัดนะครับ ตั้งเต้าออกแล้ว ปีหนึ่งแล้วพรทิพย์ ขวบหนึ่งแล้ว ระยะเวลาก็ช่วง น่าจะช่วงปีใหม่นะครับนับดูแล้วถ้าจำไม่ผิด ปีใหม่ปี667นะครับช่วงนั้น มกราคมพา ถ้า21เดือน ถ้าไม่คลาดเคลื่อนนะครับมกราคมพานี่นะครับ มา มาแล้วมา มา มาสิมา มา ถ้าไม่มีอะไรคลาดเคลื่อน ครบ11 เดือนก็มกราคมพาระหว่าง2 เดือนนี้ มาให้ มา ทางนู้นมา เดินมา เห็นไหม ผูกคอกัน รถพ่วงรถพ่วง โอ้ เอ้ย รถพ่วงเตรียมตัว วันหนึ่งต้องให้เขากินน้ำ2 ครั้งนะครับนี่ หน้าร้อนเช้าเย็น ช้างจะสมบูรณ์อยู่ที่อาหารการกินครับ อยู่ที่ปัจจัยหลัก ต้องครบองค์ประกอบนะครับ ครบองค์ประกอบหลายๆด้าน ไป ไปไป นี่นะครับ หญ้าของเราครับดูครับเขียวนะครับนี่ อันนี้เราต้องตัดออกก่อนนะครับถึงจะใส่ปุ๋ยนะครับนี่ เพราะหญ้าโตแล้ว เฮ้ยหญ้าเยอะนะครับยังเยอะนี่นะครับวิธีการจัดการ ทำไมครอบครัวเราถึงมีหญ้าที่เพียงพอนะครับนี่ อยู่ที่วิธีการจัดการนะครับ ดูครับ หญ้า ตรงไหนที่ว่างบางทีก็จะไว้สำหรับ ผูกช้างบ้างนะครับแล้วก็ตรงไหน พอปลูกได้เราก็จะปลูกไว้เผื่อนะครับนี่ ปีนี้ก็ เพาะปลูกเหมือนเดิมนะครับนี่ ตรงไหนที่หญ้าไม่ดีเราก็จะเพาะปลูกนะครับนี่ แปลงนี้เราใส่ปุ๋ยไปแล้วนะครับนี่ ดูเขียวนะครับนี่ นี่ลงปุ๋ยไปแล้วนะครับนี่ ลงไปสองล็อกนะครับสองแปลงแล้ว หญ้าของเรา อันนี้ก็จะตัดก่อนแล้วค่อยให้เกิดใหม่แล้วค่อยใส่ปุ๋ยนะครับนี่ เพียงพอครับพอเพียง เพียงพอและพอเพียงนะครับนี่ เราไปตามต่อที่ ลงน้ำกันเลยนะครับนี่ นี่นะครับ ถึงแล้วนะครับเบื้องหน้าของเรา ครับที่ กินน้ำนะครับนี่ ถึงแล้วถึงแล้ว ไปเลยครับไปเลยนี่นะครับ บรรยากาศเบื้องบนเบื้องสูง น้ำเยอะนะครับปีนี้น้ำเยอะ น้ำพอเพียงและเพียงพอนะครับ ยังไม่ฝนนะครับนี่ แต่น้ำเยอะนะปีนี้ไม่แห้งเท่าทุกปีที่ผ่านมานะครับนี่ กักเก็บได้ดีครับกักเก็บได้ดี <coughs> ส่วนมากช้างครอบครัวเราจะเน้นธรรมชาตินะครับ จะเน้นให้เขาอยู่กับธรรมชาติเสียมากกว่านะครับนี่ จะเน้นเรื่องสุขภาพสุขภาพกายสุขภาพใจ ก็เหมือนกับคนเรานะครับคิดง่ายๆเหมือนกับคนเราคนอู้อยู่แต่ในห้องก็ไม่ มันก็จะอึดอัดนะครับเหมือนกันความคิดก็เหมือนกันความคิดของเขากับ คนเราก็จะไม่แตกต่างกันมากมายนะครับนี่มันอยู่ที่ การดูแลนะครับอยู่ที่การ จัดการการดูแล อยู่ที่ความคิด ใช่ไหมพลทิพย์ ขนาดพลทิพย์ ตาเขามองไม่เห็นยังใช้ชีวิตปกตินะครับนี่ ไม่ใช่ปัญหาในการดูแลของเรากับครอบครัวช้างของเรานะครับนี่ ความสุข สุขทางกายสุขทางใจนะครับที่ได้ดูแล เห็นได้เขากินอิ่มนอนหลับ อยู่ดีกินดีก็โอเคแล้วครับนี่ ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่เป็นกำลังใจให้กับครอบครัว แล้วก็สนับสนุน ทุกครั้งที่ผ่านมานะครับนี่เป็นแรงผลักดัน มีแรงจูงใจมีแรงผลักดันอยู่เบื้องหลังนะครับนี่ขอบพระคุณทุกๆกำลังใจนะครับ ที่มอบให้กับครอบครัวช้างของเรานะครับนี่ <coughs> โอ้ย โอ้ยโอ้ย กินน้ำก่อนครับ นายกินน้ำก่อนครับ เดี๋ยวพามุดน้ำเลยนายนี่เอ้ย อ๋อ จะพามุดน้ำเลยเอานี่ พาเล่นน้ำช่วงนี้อย่าพึ่งเลย อย่าพึ่งโดนน้ำ ใช้ไปนานๆก่อนครับ <coughs> กันน้ำได้ <coughs> แต่เราก็ไม่รีบร้อนนะครับนี่ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับนี่ เราไม่รีบร้อน เราต้อง ไปเทียนิดเทียหน่อยนะครับนี่ กับเครื่องไม้เครื่องมือ ใหม่ๆนะครับนี่ GoPro แล้วก็ใช้ให้เป็นไปเรื่อยๆนะครับนี่เราไม่รีบร้อนนะครับ ตามวิถีชีวิต ไปตามตัวตนที่เราเป็นอยู่นะครับนี่ ต้องเป็นตัวตนของเราเองนะครับถึงจะรู้นะครับนี่ คือปลาขึ้นครับ มีปลาเหมือนกันครับเนี่ย นายมาไหม อีเนาะ เอื้อ แล้วเจอน้ำนี่คึกนี่นะครับ เขามีอิสระในการใช้ชีวิตนะครับนี่ได้เดินได้อะไรนะครับได้เดินเขาก็จะสนุกสนานครับล่าเริง ล่าเริง อีเนาะนี่ มานาย ได้ นายมานายมา อีอ่ะนี่ลุงมาแมวลุง แมวลุงแมวลุง แมวลุงแมว ถอยลุงถอย ถอยถอย เล่นน้ำไปเล่นมาตะเลิดน้ำนี่ฮะ คึกคึกอ๋อ วันเทพเจ้าลุงวันเทพไปลุง วันเทพมันต้องมีสกิดนะครับนี่ ถ้าไม่สกิดก็ไม่รู้นะเจ้าลุงไหม โอ้ยจะได้จริงโอ้ยมามามา มาน่าจะได้ นะมา มา มา มามา อี เล่นไปเล่นตะลือได้มูเจ้านี่ มา เจอน้ำมันจะคึกนี่ครับ การได้เดิน เขาจะมีความสุขนะครับช้างเวลาได้เดิน เล่นน้ำมันจะเพลิดเพลินนะครับเพลิดเพลิน มันจะรีแลกซ์ครับรีแลกซ์ไปในตัวเลย ได้ออกกำลังกายไปในตัวนะครับนี่เอา มาเราบันทึกหน่อย อุ้ยอายแล้วนี่มา อุ้ยอายแล้วแม่นางของเรานี่มามา มามามา อี เนาะ เนี่ย เวลาลงน้ำ สดชื่นแจ่มใสก็จะคึกนะครับนี่ อิสระในการ ไม่มีโซ่ในขานะครับนี่เขาจะอิสระ มันจะรีเล็กไปในตัวนะครับนี่ ชอบนะครับนี่ช้างเขาจะชอบควานก็จะชอบด้วยนะครับนี่ได้เห็นเขามีความสุขนะครับ นี่นะครับบรรพบุรุษเราสืบทอดไว้ให้ สืบสานกันไปนะครับนี่วิธี จากรุ่นสู่รุ่นนะครับนี่วิธีการ วันที่เอ้ยอู้ไอ้นายของเราอู้นู่นเอ้ย เห็นน้ำก็จะคึกนะเฮ้ยยี่เนาะเฮ้ย นี่ครับ ดิ้ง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  โอ้โหอะไรยะ เฮ้ย เล่นแล้วจะตะลือตะลือก็พอ คึกได้แต่อย่าตะลือ นี่นะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่มอบให้กับครอบครัวช้างของเรานะครับนี่ ไปแล้วครับคลิปนี้ โชคดีมีชัยกับทุกท่าน สุขภาพแข็งแรง มันมีพระครูประกำปกปักรักษาครอบครัวซีทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ไปแล้วครับบุญสุขไงนาย นายเอ้ยเสียงกันเร็วนาย เสียงนายเอ้ยเสียง นี่ไปแล้วครับ